Vale Sport ของเรามีทีมงานแอดมินพร้อมประสานงานให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว เรามีทีมงานกราฟิกระดับมืออาชีพ พร้อมเปลี่ยนจินตนาการของลูกค้าให้เป็นลวดลายที่สวยงามบนเนื้อผ้า เราใช้เครื่องพิมพ์ที่มีคุณภาพสูง สีสด ซักแล้วไม่ซีด พร้อมรองรับการผลิต 1,200 ตัวต่อวัน เครื่องรีดโรลที่เราใช้มีความร้อนและแรงกดที่คงที่ทำให้ผ้ามีสีสดใสติดทนนานยิ่งขึ้น ตัดทุกชิ้นส่วนด้วยเลเซอร์ทำให้ทุกชิ้นงานออกมามีมาตรฐานเดียวกัน ใส่ใจทุกขั้นตอนการเย็บ ด้วยพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่า 10 ปี เสื้อทุกตัวผ่านการตรวจสอบรีดพับแพ็คอย่างเรียบร้อยก่อนส่งถึงมือลูกค้า หากคุณลูกค้าต้องการเสื้อที่มีคุณภาพสูงจากโรงงานที่มีประสบการณ์กว่า 10 ปี สามารถติดต่อได้ช่องทางดังต่อไปนี้